สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังที่เป็นผู้นำนะฮะหรือว่าเป็นผู้จัดการ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยต้องการที่จะได้รับความไว้วางใจนะครับ ความไว้เนื้อเชื่อใจจากทีมงานของตัวเองอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราจะทำยังไงให้ทีมงานเนี่ย trust หรือว่าเชื่อใจเราไว้วางใจเรานะครับวันนี้ก็เลยหยิบเอาประเด็นเรื่องการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับที่จะได้จากทีมงานหรือว่าสร้าง trust ในตัวเราให้เกิดขึ้นในทีมงานเนี่ยนะครับ ว่าเราพอจะใช้วิธีอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าท่านอ่านเรื่องของเคล็ดลับในการเป็นผู้นำที่ดีนะครับ เรื่องของการเป็นหัวหน้างานที่ได้ใจลูกน้องเนี่ยเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้จะมีอยู่ค่อนข้างจะเยอะ เพียงแต่ว่าหลายเรื่องเนี่ยบางครั้งมันนำไปปฏิบัติได้ค่อนข้างจะยาก บางเรื่องก็อยู่ไกลตัวเหลือเกินนะครับ วันนี้ผมก็เลยหยิบเอาบทความอันหนึ่ง ซึ่งผมอ่านแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้นะครับ บทความนี้ใช้ชื่อว่า new to the team นะครับ แล้วก็ here's how to build trust นะครับ แล้วก็มีวงเล็บคำว่า remotely ด้วยนะฮะ คืออ่านจบแล้วเนี่ย บทความนี้ลืมบอกไป บทความนี้มาจากเว็บไซต์ของ Harvard Business Review นะครับ ผมนำมาเรียบเรียงอีกครั้งหนึ่งคือในบทความเขียนไว้ค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับ ก็เลยหยิบยกเอามาเรียบเรียงกันใหม่ให้เข้าใจกันง่ายๆนะฮะ บทความนี้เขา พยายามที่จะบอกกับคนอ่านนะครับว่าเรื่องของ trust เนี่ยหรือว่าความเชื่อใจกันเนี่ยนะฮะความเชื่อมั่นในตัวผู้นำเนี่ยมีมีความสำคัญมาก ในการที่หัวหน้าจะบริหารจัดการงานของลูกน้องได้เนี่ยมันจะต้องต่างคนต่างต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับ โดยเฉพาะลูกน้องเนี่ยจะต้องเชื่อมั่นในตัวหัวหน้ามากๆนะครับ ก็คือต้อง trust ในตัวหัวหน้า ดังนั้นหัวหน้าจะทำยังไงให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นในตัวลูกน้องหรือตัวทีมงานของเราเอง โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ผู้เขียนเขาค่อนข้างจะย้ำเยอะนะครับ ในบทความนี้ว่าถ้าโดยเฉพาะในยุคนี้ที่เราต้องทำงานกันแบบทางไกลอะฮะ ลูกน้อง work from home นะครับ ลูกพี่อยู่อีกบ้านหนึ่งบางคนทำงานอยู่ต่างจังหวัด อีกคนหนึ่งอยู่ในตัวเมืองนะครับ คือไม่มีโอกาสได้มาเจอกันแบบตัวต่อตัว ซึ่งบรรยากาศแบบนี้ครับ เขาพิสูจน์แล้วนะครับว่าเรื่องของ trust มันจะน้อยลง เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันคุยกันนะครับ trust นี่มันจะเกิดขึ้นได้เร็วแล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องก็ต่อเมื่อเรามีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเจอหน้ากันอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านที่เป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้บริหาร น่าจะมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นว่าเราห่างกับทีมงานเราหนึ่งปีเต็มๆเนี่ยนะฮะบางคนอาจจะมีความรู้สึกมันห่างเหินจริงๆเนาะเพราะว่า trust มันค่อยๆที่จะเลือนหายไปเพราะว่าเนื่องจากเราไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า bonding อะฮะก็คือการเชื่อมสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในแต่ละวัน อย่างไรก็ดีทางผู้เขียนบทความนี้เขาก็ได้พยายามที่จะ วิจัยแล้วก็คิดเรื่องของแนวทางในการสร้าง trust ให้เกิดขึ้นกับทีมงานของเรา ไม่ว่าจะทำงานไกลกันแค่ไหนนะฮะหรือว่าจะกลับเข้ามาในออฟฟิศแล้ว จากที่ผู้เขียนท่านนี้เขาเขียนมาเนี่ยผมมองว่าหลักการสามประการหลักๆของเขาเนี่ยสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะรีโมททำงานกันที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมเชื่อว่าได้หมดเลย เราเรามาดูกันนะครับสามหลักการนี้หลักการที่หนึ่งนะฮะเขาบอกว่าการที่เราในฐานะผู้นำทีมเนี่ยจะสามารถสร้าง trust ให้เกิดความน่าเชื่อถือกับทีมงานได้เนี่ยนะครับหลักที่หนึ่งก็คือเราจะต้องแสดงความสามารถของตนเองให้ประจักษ์ ก็คือ competence ของเราเนี่ยแหละครับในการทำงาน หัวหน้าจะต้องแสดงให้ลูกน้องเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีความเก่งในงานใดงานหนึ่งที่เราเชี่ยวชาญนะครับซึ่งปกติแล้วเรื่องนี้ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะเห็นชัดอยู่แล้วว่าหัวหน้าเองคนที่จะได้ขึ้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้บริหารในส่วนใหญ่จะมามาจากคนที่มีความเก่งในการทำงานอยู่แล้วดังนั้นการที่เขาถูกเลือกแล้วก็ถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปพนักงานในทีมย่อมจะเห็นนะครับว่าเขาเป็นคนเก่งดังนั้นข้อแรกเนี่ยผมว่าในมุมของการแสดงความสามารถถ้าเราเป็นพนักงานในองค์กรอยู่แล้วได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นขั้นๆขึ้นไปเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องนี้ส่วนใหญ่พนักงานก็มักจะเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจนายที่ถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปว่ามีความเก่งในการทำงานแต่ประเด็นที่มันจะยากหน่อยก็ต่อเมื่อตอนที่เราเปลี่ยนงาน นะฮะจากบริษัทหนึ่งไปอีกบริษัทหนึ่งโดยที่เราไม่รู้จักทีมงานใหม่ของเราเลยไม่เคยคุ้นเคยกันแต่เราจะต้องสร้าง trust ให้กับทีมงานใหม่นี้ให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดเพื่อจะได้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นตรงนี้แหละฮะที่จะเป็นความท้าทายของท่านในฐานะที่ท่านไปเป็นผู้จัดการที่ใหม่ ดังนั้นเรื่องแรกเลยที่เราจำเป็นที่จะต้องแสดงให้พนักงานในทีมเห็นก็คือหนึ่ง เรื่องที่หนึ่งนี่แหละฮะก็คือต้องแสดงความสามารถในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนงานได้อย่างชัดเจนรัดกุมนะครับทำความเข้าใจพนักงานทุกคนแล้วก็มอบหมายงานให้กับพนักงานในทีมได้อย่างเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของเขารวมทั้งเวลาถึงเวลาแก้ปัญหาจะต้องแสดงไอเดียนะฮะแสดงวิธีการแก้ปัญหาค้นหาสาเหตุแล้วก็นำเสนอทางแก้ให้กับทีมงานได้อย่างชัดเจนนะฮะให้เรียกว่าเป็นที่พึ่งให้กับพนักงานของเราได้แล้วก็มีความคงเส้นคงวา มีความสม่ำเสมอของตนเองในการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ต่างๆในการทำงาน นะฮะแล้วก็การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกรณีที่ท่านจะต้องไปทำงานที่ใหม่นะครับก็คงต้องแสดงสิ่งเหล่านี้ครับออกมาให้กับทีมงานได้เห็นอย่างเร็วที่สุด นะครับเพื่อสร้าง trust แล้วเราจะได้สร้างผลงานกันไปต่อเนื่อง ส่วนท่านที่อยู่ในองค์กรแล้วก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาตรงนี้ท่านต้องแสดงความสม่ำเสมอให้มันเห็นนะครับ ก็คือแทนที่จะพอได้รับการเลื่อนตำแหน่งปั๊บก็กลายเป็นว่าชะลอตัวลง อันนี้คงไม่ไม่ควรนะครับ ได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปก็ต้องแสดงให้เห็นว่าด้วยความรู้ความสามารถความเก่งที่เรามีเนี่ยเราจะเอาไปต่อยอดผลงานของระดับหน่วยงานที่เรารับผิดชอบทั้งหมดได้อย่างไร ซึ่งถ้าเราแสดงตรงนี้ได้ชัด Trust ของลูกน้องจะมาเร็วมากนะครับ ในแง่ของ competence ของนาย นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ แสดงความสามารถของตนเองให้เห็นเด่นชัด ประเด็นที่สองที่จะสร้าง trust ได้ก็คือต้องแสดงความมีน้ำจิตน้ำใจ อันนี้ก็คือมาทาง soft skill แล้วนะครับ ทักษะในเรื่องของการบริหารคนเนี่ย อันนี้สำคัญละ ตามมาทันที นอกจากเก่งงานเมื่อกี้นี้ก็คือเก่งงาน ข้อนี้คือต้องเก่งคน เก่งคนในที่นี้เป็นยังไงครับ คือเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักลูกน้องทุกคนของเราเนี่ยอย่างดี กรณีที่เราขึ้นมาเป็นนายคนใหม่ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำก็คือทำความรู้จักนะครับ อุปนิสัยใจคอของลูกน้องแต่ละคนในช่วงแรกก่อนเลยนะก็คือทำงานไปด้วย แสดงความเก่งในเรื่องงานไปด้วย แต่ก็อย่าลืมเรื่องของการทำความรู้จักลูกน้องของเราแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าเขาเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร อุปนิสัยเบื้องต้นเป็นยังไง คิดยังไง ทัศนคติต่องานต่อชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ วิธีการก็คือนั่งคุยกันเลยครับ หลายคนที่ใช้วิธีการนี้ก็คือพอได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปปั๊บก็เรียกพนักงานมาคุยกันทีละคน อาจจะวันละสองคน คนละหนึ่งชั่วโมงนะครับ เก็บข้อมูลกันไปให้ตัวลูกน้องได้แสดงความคิดความอ่านอะไรออกมานะหลายคนก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ได้ผลนะครับ คือได้เห็นภาพมุมมองของลูกน้องของเราว่าเขาคิดยังไง พอเราเข้าใจตรงนั้นปั๊บเนี่ย สิ่งหนึ่งที่นายจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแสดงออกให้เห็นเด่นชัดก็คือเรื่องของการมองคนเป็นเป็นคนนะครับ คือเขาคือมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่หุ่นยนต์ที่เราจะใช้งานอะไรก็ได้ คนที่จะได้ใจหรือได้ trust จากลูกน้องเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือต้องแสดงความเมตตาให้กับลูกน้องได้ประจักษ์เลยนะครับ ไม่ว่าอย่างเวลาลูกน้องมีปัญหาการเจ็บป่วยนะไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ไข้ขึ้นนะต้องมีการพูดคุยแสดงความเป็นห่วงเป็นใยแบบจริงใจนะครับ คือไม่ใช่ฉีดมาโอ้ทำเป็นสำออยไปได้แค่นี้ผมฉีดแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คุณจะเป็นอะไรนักหนา แบบนี้ไม่ควรใช้คำพูดอย่างนี้กับลูกน้อง เพราะว่ามันไม่ได้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนที่เป็นหัวหน้าเลย เรากำลังจะมอบหมายงานให้เขา อยากให้เขาสร้างผลงานที่ดี ดังนั้นคำพูดทุกอย่างนะครับ เรื่องของความเมตตา เรื่องของความมีน้ำใจ สิ่งเหล่านี้เราคงต้องส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นกับลูกน้องเราด้วยนะครับ โดยการเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะ ก็คือเวลาพนักงานเครียด ท้อแท้ เหนื่อย ถ้าเราพอที่จะอ่านจากภาษากายของเขาได้อะครับ คนที่เป็นหัวหน้าก็ต้องรุกเข้าไปหาละว่าสุดท้ายเขารู้สึกยังไง มีอะไรให้ผมช่วยได้บ้างไหม เพื่อทำให้เขาดีขึ้นนะครับ นี่คือประเด็นที่สองนะฮะ แสดงความมีน้ำจิตน้ำใจความเมตตา ประเด็นที่สามสำคัญมากนะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า integrity ก็คือการที่เราจะได้ trust จากคนอื่นเนี่ยนะฮะ เราจำเป็นที่จะต้องมีคำว่า integrity ติดตัวอยู่ตลอดเวลา คือเป็นคนที่พูดอะไรก็ทำตามที่พูด สัญญาอะไรไว้กับพนักงานก็ต้องทำตามสัญญานั้น ไม่แบบว่าสับขาหลอกนะครับ หรือว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลา บางครั้งไปสัญญากับลูกน้องแบบนึง แต่พอไปคุยกับอีกคนนึงกลับกลายเป็นว่ามา เอ่อ เรียกว่าไม่รักษาสัญญากับคนนี้ แต่เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ก็เลยไปสัญญากับอีกคนนึงอีกแบบนึงที่มันตรงข้ามกัน แบบนี้มันเป็นการไม่มี integrity นะครับ ปฏิบัติต่อพนักงานทุกคนอย่างเท่าเทียมนะฮะ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่มีความลำเอียง หรือบางคนนี่เข้ามาปุ๊บนี่แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในฝ่ายเดียวกันนะครับ ใครที่อยู่ข้างเขา เขาก็จะรักชอบคนที่ เอ่อ เรียกว่ามีแต่ความโต้แย้ง ข้อโต้แย้งต่างๆในการทำงาน มีแต่ข้อติติงต่างๆกับนายเนี่ย ส่วนใหญ่นายก็จะ ถ้า ถ้านายที่ไม่มี integrity นะฮะ เขาจะไม่ชอบพนักงานแบบเนี้ย ก็จะแยกไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ก็เหมือนกับตัดเขาออกจากกลุ่มเลยคล้ายๆแบบนั้น ซึ่งถ้าเมื่อไหร่เรามีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบบเนี้ย integrity ในตัวนายไม่เกิดแน่นอนนะ แล้วมันยากมากนะฮะที่ลูกน้องจะเชื่อมั่นในตัวหัวหน้าที่แบ่งพรรคแบ่งพวกแบบนี้นะ กรณีที่พนักงานทำดีใช่ไหมฮะ ก็ชม ชมทุกคนให้เท่าเทียมกันนะครับ เวลาพนักงานทำอะไรไม่ดีตำหนิก็ต้องมีมาตรฐานที่ปฏิบัติต่อคนอื่นแบบเดียวกันนะครับ มีความเป็นผู้ใหญ่เปิดใจกว้างนะฮะ รับฟังมุมมองของพนักงานทุกคนอย่างเรียกว่าจริงจังนะฮะ เปิดใจไม่เอาไปนินทากับคนอื่น อันนี้สำคัญ คนที่มี integrity คือผู้นำจะต้องไม่ ไม่เข้าไปร่วมวงนินทา ประเด็นนี้นี่ค่อนข้างจะอ่อนไหวมากนะครับ คือบางคนทนไม่ได้นะ <laughs> คือเรื่องดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กรนี่ก็เพราะว่าบางครั้งตัวผู้นำเองหรือตัวผู้จัดการเองเนี่ยทนไม่ได้จริงๆที่จะต้องที่จะไม่เข้าไปร่วมวงอะฮะ แต่ถ้าใครทนได้สามารถปฏิบัติตนเองได้ในแบบนั้นว่าถ้าคนนึงจะนินทาอีกคนนึงให้ฟังเขาจะไม่อยู่ร่วมในการพูดคุยในครั้งนั้นนะครับ หรือถ้าจำเป็นที่จะต้องนั่งอยู่ตรงนั้นด้วย เขาก็จะพยายามให้คนที่นินทาคนอื่นเนี่ยมองอีกคนนึงในอีกแง่นึงนะครับ คือพยายามให้เกิดขึ้นว่าเขาจะไม่เข้าร่วมวงแล้วก็ติฉินนินทาลูกน้องตัวเองไปตรงนั้นด้วย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมันทำลายเรื่องของความน่าเชื่อถือของคนที่เป็นหัวหน้าลงทันที ถ้าอีกคนหนึ่งรู้นะครับ อันนี้ก็คือสามประการหลักๆที่น่าจะพอสร้างความ น่าเชื่อถือในตัวเองให้กับลูกน้องในทีมนะฮะ โดยสรุปนะครับ อันแรกคือต้องแสดงความสามารถของตนเอง ให้ทีมงานได้เห็นเด่นชัดเลยนะครับ อันที่สอง แสดงความมีน้ำจิตน้ำใจกับทุกคนในทีมแบบเท่าเทียมกัน อันที่สาม ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมนะฮะ แล้วก็ เรียกว่าปฏิบัติตามสัญญานะครับ ตาม คอมมิตเมนต์ ที่ได้ให้ไว้กับทีมงาน อันนี้ก็เป็นหลัก สาม ประการนะฮะ ที่จะทำให้ท่านได้ trust จากลูกน้อง โดยไม่ยาก ขอเพียงแค่ท่านมีความตั้งใจ แต่มีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำสิ่งเหล่านี้ แล้วท่านก็จะทำได้นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ